สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่โชว์รูม DCAR อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นผมสองคนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เราไม่ได้มาขายรถหรือรีวิวรถแต่อย่างใดนะครับ เพราะตอนนี้เรามาอยู่กับช่วง Trick and Talk by Sales DCAR
Trick and Talk by เซลดีค่ะ พบกับผมครับ มาร์ค DCAR ครับผม
ผมน็อต DCAR ครับ
วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษารถนะครับ ก็ในช่วงสถานการณ์ Covid19 ระบาดนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านไม่ได้ขับรถออกไปไหนแน่นอน ไม่ได้ขับรถออกไปไหนมาไหนแน่นอนครับ ถ้าไม่ได้ขับรถไปไหนมาไหนเนี่ย มันอาจจะทำให้มีการเสื่อมสภาพนะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าบ้านก็ต้องอยู่รถก็ต้องดูแล ดังนั้นครับ การ work from home แบบนี้เราจะมีวิธีการดูแลรถด้วยตัวเองอย่างไรบ้างนะครับ
แล้ววิธีที่หนึ่งครับ สังเกตใต้บริเวณท้องรถครับ ว่ามีของเหลวหยดหรือไม่ ยกตัวอย่างนะครับ ในช่วงเวลาปกติที่เราใช้รถเนี่ยครับเซลมาร์คสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยที่หยดจากใต้ท้องรถเราเลยคือน้ำแอร์
ครับผม
แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้รถนานๆล่ะ และมีกรณีในที่น้ำมันอะไรหยดมาล่ะ
ครับ
ให้เราสังเกตยังไง คืออย่างแรกเลยครับหนึ่งถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยครับสีน้ำตาลหรือดำเนี่ยจะสันนิษฐานได้อาจจะคือเป็นน้ำมันเครื่องหรืออะไร
อ่า
สองครับถ้าเป็นสีแดงอาจจะเกิดจากน้ำมันเกียร์แต่อาจจะนะครับสามถ้าเกิดมีสีเขียวหยดมาอ่าอันนี้อาจจะสันนิษฐานได้อาจจะเป็นน้ำหล่อเย็นหรือน้ำยาหม้อน้ำซึ่งถ้าอะไรรั่วเราสังเกตแล้วออกมาจากใต้ท้องรถเราเนี่ยให้ท่านนำรถไปที่ศูนย์บริการหรือช่างที่ท่านไว้ใจได้นะครับเพื่อให้เขาเช็คว่ารถของท่านเนี่ยครับมีความผิดปกติอย่างไร
อ่า ครับผม
ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยอาจจะเกิดอาการที่หนักกว่าเดิม มันจะดีกว่านะครับ ถ้าเราเอาไปแล้วถ้ามันยังเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะ save เงินในกระเป๋าท่านด้วยครับ
ครับผม รถผมจอดอยู่นิ่งๆนั่นแหละ
อ่าครับผม
มันมีน้ำมันอะไรไม่รู้หยดมา
สีอะไรครับ
มันเหมือนสีขาวๆน้ำมันน้ำมันมะพร้าวน้ำมันหมูอะไรเงี้ย เมียผมทำหกไว้อะ
โอ้ยอย่างนั้นผมแนะนำเลยครับ
แนะนำให้ไปหาช่าง
ไม่ให้เตะเมียครับ มาทำอะไรตรงหน้ารถครับผม
<laughs> โอเคครับ
ครับผม
ในส่วนที่สองเปิดฝากระโปรงเช็คห้องเครื่อง
ไม่เคยเห็นเปิดเลยฝากระโปรงห้องเครื่อง เห็นแต่เปิดกระโปรงอย่างอื่น
<laughs> หมายถึงกู
กูเนี่ย
ครับ รถจอดนิ่งๆนานๆเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องยนต์อ่าไม่ได้ขับไปไหนไม่ได้ขยับไปไหน
ครับผม
รถพวกนี้ครับจะเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดีของสัตว์ชนิดเล็กๆไม่ว่าจะเป็นนกหนูงูเห่าอาจจะเข้าไปอยู่ภายในรถของท่านได้ เพราะว่ารถไม่ได้ขยับเลย
ครับ
อาจจะเข้าไปกัดสายไฟหรือว่าเข้าไปอยู่ในนั้น วิธีการสังเกตง่ายๆครับให้ท่านลองเปิดฝากระโปรงดู แล้วสังเกตดูตามจุดต่างๆว่ามีอะไรผิดปกติไปไหมสายไฟมีรอยโดนกัดหรือเปล่า
ครับ
ประเก็นมีการรั่วซึมไหมสองตัวอย่างนี้ที่ผมกล่าวไปมีสายไฟขาดหรือว่าประเก็นน้ำมันรั่วให้ท่านรีบโทรหาช่างที่ไว้ใจได้เพื่อมาดูและแก้ไขอาการโดยด่วนครับ
ในส่วนที่สามลมยางก็สำคัญนะครับ
โอ้โหพูดซะกูคันเลย
มึงก็เป็นเหมือนกันเหรอวะ โดยปกติแล้วครับมาร์คลมยางเนี่ยครับก็จะมีการซึมออกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับซึ่งในช่วงที่เราต้องอยู่บ้านหรือ work from home เนี่ยครับ
ใช่ครับ
ไม่สามารถรู้เลยว่าลมยางทั้งสี่ข้างเนี่ยมีความผิดปกติหรือไม่
อ่าใช่
ซึ่งมีวิธีนี้ครับมาร์คเราสามารถเอาที่วัดลมยางครับ
ครับผม
วัดที่ล้อทั้งสี่ด้านได้เลยว่าเท่ากันทุกล้อหรือไม่ครับ
ครับผม แต่ในกรณีนะครับที่ไม่มีที่วัดลมยาง
อ่าครับผม
ให้เราสังเกตง่ายๆครับ ว่าลมยางเนี่ยมันแบนผิดปกติไหม สังเกตทั้งสี่วงเลยนะ
ครับผม
แล้วก็ดูแก้มของยางว่ามันกลมไหม มันจะแบบอ้วนๆทุ้มๆกลมๆอ่ะ
อย่างอย่างอย่างนี้นะ
อ่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถ้าเห็นว่ามันแบนผิดปกติ
ครับ
แนะนำให้ไปปั๊มครับ แล้วก็ไปเช็คลมยางดิจิตอล
ที่อ่าใช่ครับที่ตู้ดิจิตอล
อ่า ที่ตู้ดิจิตอลได้เลยครับ แล้วก็ถ้าขนาดของลมยางมันไม่เท่ากันเนี่ย เติมลมยางให้ครบทั้งสี่ล้อเลยครับผม
ครับ
ในส่วนที่สี่สตาร์ทรถทิ้งไว้
แต่อย่าทิ้งรถนะครับ
ในช่วงสถานการณ์ work from home แบบนี้ครับ หลายๆ คนอาจจะไม่ได้ขับรถแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ได้ขับรถไปไหนจริงๆ ผมแนะนำให้ควรสตาร์ทรถทิ้งไว้บ้างครับ สอง วันต่อ หนึ่ง ครั้งครับ หรือ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้ระบบของรถได้กลับมาทำงานอย่างปกติบ้างครับ ก็ผมแนะนำให้ลองเปิดแอร์นะครับ แล้วก็ test ระบบไฟต่างๆ ภายในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระจกครับ หรือว่าที่ปัดน้ำฝนครับ ไฟส่องสว่างครับ ลอง test ดูครับว่ามันยังทำงานปกติดีอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่ามันผิดปกติครับ ผมแนะนำให้โทรหาช่างที่ไว้ใจได้ครับ และจัดการรักษาครับผม
ในส่วนที่ห้าครับนำรถออกมาขับเล่นบ้างนะครับอย่าปล่อยให้เขาจอดนานๆครับในหนึ่งสัปดาห์ครับเซลมาร์ค
ครับ
เราควรจะเอารถออกมาขับเล่นสักหนึ่งครั้งครับอย่างน้อยสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับเซลมาร์ค
เพื่อให้รถได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าให้ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ อ่าใช่ครับ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการดูแลรักษารถด้วยตัวเองนะครับ ในช่วง work from home นี้ครับ
ครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็ขอให้ท่านทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ Trick and Talk by Sale DCAR อี พี สอง นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปทางเซลมาร์คจะมีคำคมอะไรมาให้ท่านดูครับ
อ๋อ เป็นคำคำคมเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ก็เคยมีสุภาษิตโบราณเขาว่าไว้ครับว่าม้าที่ว่าเร็วก็ย่อมแพ้ลาครับ
ครับผม
เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ